วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังรอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบห้า ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทย จัดมหกรรมสินค้านานาชาติเพื่อการกุศลแห่งปี งานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบห้า ภายใต้แนวคิด Happy Shopping ช็อปสนุกสุขทุกการให้ ระหว่างวันที่ สามถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ผสมผสานระหว่างงาน on ground และออนไลน์ ในรูปแบบไฮบริด ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยได้ขยายวันจัดงานเป็น สี่ วัน เพื่อลดความหนาแน่นของจำนวนผู้เข้าชมงาน อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วประเทศ เข้าถึงและมีส่วนร่วมกับงานได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ซี เรดครอสบาซาร์ ดอท คอม ผู้ซื้อสามารถเลือกบริการจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย หรือเลือกบริการแบบพิกอัพมารับสินค้าด้วยตนเองที่หน้างาน นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสลากคณะภริยาทูต ชมไลฟ์ ศิลปะการแสดงนานาชาติ หรือร่วมทำบุญในแพลตฟอร์ม ได้ช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจของสภากาชาดไทย ส่วนกิจกรรม on ground ศูนย์การค้าสยามพารากอน ได้ร่วมมือกับประเทศต่างๆจำนวน ห้าสิบสี่ ประเทศมาออกบูธ โดยคัดเลือกผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมของแต่ละประเทศ มาจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บูธ อาทิ สินค้าพื้นเมืองหายาก สินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงสินค้าโอท็อปจากประเทศไทย และสินค้าจากร้านโครงการส่วนพระองค์ การจัดงานครั้งนี้ยังคงให้ความสำคัญกับมาตรการด้านสุขอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สูงสุด สำหรับรายได้จากการจัดงานจะนำไปสนับสนุนด้านการแพทย์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และช่วยเหลือเด็ก สตรี ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ในพื้นที่ชนบทและผู้ขาดโอกาสในด้านต่างๆตามวัตถุประสงค์ และการจัดสรรของคณะกรรมการในการจัดงานออกร้านคณะภริยาทูต เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสภากาชาดไทยต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทยเขตปทุมวัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะผู้บริหารที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวจำนวนหกราย ได้แก่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชัยสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์หม่อมหลวงกรเกียรติสนิทวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฝ่ายบริการ รองศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐพลีภาคอัด รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฝ่ายสนับสนุนบริการ ศาสตราจารย์ดรเสริศโชติพานิช รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฝ่ายกายภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรีพิชิตโชค รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กรและทรัพยากรบุคคล นางสาวเฉลาศรีเสงี่ยม หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และพระราชทานเกียรติบัตร การแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพระราชทานเกียรติบัตร การแต่งตั้งเป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ สามร้อยสี่สิบสี่ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุม อาทิ รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ รายงานการดำเนินการของคณะกรรมการทรัพยากรบุคคลของสภากาชาดไทย โครงการยุทธศาสตร์และการย้ายโรงงานผลิตชีววัตถุ และยาปราศจากเชื้อของสถานเสาวภา สำนักงานจัดหารายได้เสนอรายงานการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ และการจัดหาจัดสรรจัดบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า รายงานการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยการสู้รบแนวชายแดนไทยเมียนมา ตามพันธกิจของสภากาชาดไทย รายงานการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิในราชอาณาจักรตองกา ซึ่งสภากาชาดไทยได้ส่งหนังสือแสดงความเสียใจ และสนับสนุนเงินช่วยเหลือสภากาชาดตองกา ในปฏิบัติการโต้ตอบภัยพิบัติคลื่นสึนามิ จากการปะทุรุนแรงของภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่ ฮังกาตองกา และฮังกาฮาอาปาย ในราชอาณาจักรตองกา เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า